พามาดูห้องน้ำเด็ก ว้ายอย่าเพิ่งเปิด โอ้ชักโครกเล็กมาก ลูกอาย เออ น่ารักอ่ะ ดูสิ มีของให้เล่นด้วย แล้วก็มีมุมเปลี่ยนผ้าอ้อม สวยนะ แล้วก็นี่ มีอะไรให้แบบให้เด็กสนใจเล่นด้วยนะ อ่างล้าง แล้วก็มีน้ำร้อนบริการ สบู่อะไรเรียบร้อย แล้วก็สำหรับเด็กที่กินนมแม่ น่ารักอ่ะ ห้องอ่ะ นี่มีให้สองห้อง จะได้ไม่ต้องแย่งกัน เออ สามห้องสิ สามห้องนะคะ นี่ แล้วก็มีมุมสำหรับนั่งรอ มีให้เด็กนั่ง เลิศค่ะ เลิศ สวยงาม เสร็จแล้วเหรอลูก ซีโซแล้วไม่ยอ ไม่ล้างมือเลย <laughs> ห้องน้ำเด็กนะคะทุกคน